你进发廊二十块钱，这才五块钱。
อ่ะ
เออ
哎，
ปกติค่ะปกติยี่สิบที่ห้าบาทเองนะ
เออเอา
อ้าวจริงๆพี่แปลเขางั้นอ่ะ
เดี๋ยวรู้จัก
เดี๋ยวรู้จัก
เอ็มซื้อของอยู่คนเยอะ ไม่เป็นไรพนัทอีกเดือนหนึ่งยาวทัน <laughs> ยาวทันยาวทัน ว่าใครเนี่ย
ไอ้แบบ
ชัวร์ลองถามดิชัวร์ไหม
ถามแล้วอุ้งอุ้ง
ขอโทรในไลน์เหรอ
คนในไลน์ ถงนอกก็ นาทีสี่สองบาทไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อเออใช่ใช่ อืมอืมอืมใช่พี่ลืมไปเลยเออลืมมันนี้ไป เออเพราะว่าเดี๋ยววันนั้นไปเนี่ยถ้าเกิดมาต้องดูก่อนว่ามากี่คนถ้ามาสองคนเนี่ยพี่อาจจะไปรับไก่เองแต่ถ้าเกิดทางต้อมมาทีเดียวสี่คนเลยเนี่ยพี่จะส่งเองไปรับคนเดียวเพราะรถมันนั่งไม่พอ รถมันนั่งได้หกคนมันนั่งได้เจ็ดคนแหละ เจ็ดคนนั่งได้แต่ว่าไอ้แถวหลังสุดมันจะเบียด